สวัสดีครับ สาขาบ้านเห็ดทุกท่านครับ ที่กำลังจะเข้ามา apply มาเป็นสาขาบ้านเห็ดของเรานะครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาทำการเรียนออนไลน์กันเนี่ยนะครับ เราจะให้พวกท่านเนี่ยเข้ามาทำการติดตั้งตัว ที่ใช้ในการสื่อสารกันนะครับ ผมจะใช้ตัวโปรแกรมตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า Team Speak 3 นะครับ การจะลง Team Speak 3 และวิธีการใช้มันเป็นอย่างไรนะครับ ก็ตาม ผมมาเลยนะครับ วิธีการทำง่ายๆฮะท่านเข้าไปที่ Google นะครับ ตัวเนี้ยพอเข้าไปที่ Google แล้วนะครับ พิมพ์คำว่า Ts3 นะฮะเมื่อพิมพ์คำว่า Ts3 แล้วนะครับ เลือกอันแรกเลยครับนะครับ จากนั้นมีการดาวน์โหลดนะครับ การดาวน์โหลดนี่คือตัว Team Speak 3 นะครับ วิธีการดาวน์โหลดแล้วเนี่ยให้เราเลือกที่ Windows นะครับ แล้วเลือกที่ 32 หรือ 64 นะครับ ได้นะเลือก 32 ง่ายกว่าครับ เลือกเข้าไป นะ เมื่อเลือกไปแล้วนะครับ ตอบ I agree นะครับ แล้วก็ submit ไปนะครับ ไม่ต้องอะไรมากครับ ทั้งหมดนี้ submit ไปเรื่อยๆครับ นะ กด submit ไปนะ เมื่อเรากด submit ไปแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าตรงนี้ฮะ เมื่อดับเบิลคลิกตรงนี้แล้วดูทางด้านซ้ายมือของเราตรงนี้นะครับ ก็จะมีการโหลด ไอตัวโปรแกรมเนี่ยลงมานะครับ ครับเมื่อโหลดโปรแกรมลงมาแล้วผมดับเบิลคลิกมากไปหน่อยนะมันก็เลยมาสัก 2-3 ตัวนะครับ เอาตัวที่มันได้ไว้ก่อนฮะตัวนี้ได้แล้วนะครับ ได้แล้วเราก็ คลิกนะฮะ วิธีการศึกษาของผมนะครับ ถ้าผมคลิกเมาส์ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็น วงกลมสี แดงนะครับ ถ้าผมคลิกเมาส์ทางด้านขวามือก็จะเป็นวงกลมสีน้ำเงินนะครับ หัวเมาส์ของผมจะเป็นหัวเมาส์สีเหลืองนะครับ ตกลงกันตามนี้นะครับ เอาละฮะ ตอนนี้ผมกด ดับเบิลคลิกครับปั๊บ เข้าไป นะครับ เมื่อกดดับเบิลคลิกแล้วนะครับ ก็กดที่ Run นะครับ คลิกที่ Run นะครับ เครื่องก็จะ run ไปเรื่อยๆฮะ เราไม่ใช้ Skype ฮะ เราเคยใช้ Skype แล้ว Skype เวลาประชุมร่วมกันหลายๆคนแล้วจะเกิดมีปัญหานะครับ ลงตัว Team Speak 3 ใช้ได้ดีกว่านะครับ พอได้มาหน้าอย่างนี้แล้วก็กด next ต่อไปฮะ next ไปเรื่อยๆครับ next ไปเรื่อยๆนะครับ next ไปเรื่อยๆครับ เขา recommend ยังไงเราก็ เอา next ไปเรื่อยๆดีกว่าฮะ next เข้าไป next เข้าไปหลักการลง ส่วนใหญ่แล้วในการ install ก็ใช้วิธีการ next ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ จากนั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ครับเครื่องก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้ก็ complete ฮะ รันไปเรื่อยๆจนถึง สักครู่หนึ่งฮะก็จะเขียนว่า setup was complete successful นะฮะเนี่ยตอนนี้ complete เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อ complete เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยเราก็จะเจอตัวที่มันขึ้นมาก็คือตัว Team Speak 3 ตรงเนี้ยเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วก็ double click ครับ ครับ จากนั้นเสร็จแล้วก็เมื่อเรา double click มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าของตัว Team Speak นะฮะ3นะครับ แล้วก็กด next ไป นะพอกด next ไปเสร็จปุ๊บเขาก็เขียนให้เขียน ชื่อนะครับเขียนชื่อเกี่ยวกับ ตัวที่คุณจะใช้นะครับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าทางศูนย์เรียนรู้บ้านเห็ดเราเนี่ยให้ใช้ชื่อ ใช้ชื่อของตัวเองนะครับก็คือใช้ชื่อ ให้ใช้ชื่อว่าอาจารย์ไว้ก่อนนะครับของพวกท่านต่อไปเนี่ยจะเรียกว่าอาจารย์หมดนะฮะสมมติว่าอาจารย์ ทวียศ นะฮะ แล้วก็ให้วงเล็บไว้ วงเล็บไว้ ว่าบ้านเห็ด นะ บ้านเห็ดนะท่านก็ใช้บ้านเห็ดโค้ดของตัวท่านเองนะครับใน URL ของท่านก็จะมีโค้ดของท่านอยู่นะครับยกอย่างเช่นบ้านเห็ด11นะครับ แล้วก็ ครับ เนี่ยให้ทุกคนใช้ตามนี้เลยนะฮะให้ใช้ชื่อของตัวเองนะฮะลงท้ายด้วย วงเล็บ URL ของท่านบ้านเห็ด URL ของท่านขึ้นตรงนี้ตัวใหญ่นิดนึงนะฮะได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นก็กด next ไปครับ next ไปเรื่อยๆครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยแก้ไขทีนึง นะฮะกด next ไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจนะครับกด next ไปเรื่อยๆนะ จนเสร็จถ้าใหม่ๆเรา double click แล้วก็จะเป็นหน้า ตัวอย่างเงี้ยออกมาให้เราเห็นนะครับเมื่อเจอหน้าเหล่านี้ออกมาให้เห็นแล้วนะครับเริ่มต้นมาเนี่ยอยากให้พวกเราลองเซตไมโครโฟนก่อนนะครับ เข้าไปที่ setting นะครับแล้วก็เข้าไปที่ options นะฮะกดไปที่ option คลิกไปที่ option นะเข้าไปที่ capture นะครับ จากนั้นนะครับ ขอให้พวกท่านทำตามนี้เลยนะครับ ให้ไปที่ push to talk นะฮะ แล้วก็ไอ้ตรง คีย์ตรงนี้นะฮะ ให้ ใส่ นะฮะให้ใส่เป็น พอเราคลิกเข้าไปแล้วนะตัวนี้ก็จะขึ้นมานะฮะให้ท่านกดที่ control นะฮะ เพื่อให้เราเวลาคุยกับผมเนี่ย ท่านให้ท่านกด control แล้วถึงจะคุยได้นะถ้าท่านปล่อย control เสร็จปุ๊บ ไมค์ท่านก็จะหยุดเองนะครับให้ใช้ตัวนี้เสมอนะครับ ให้ใช้ตัวนี้แล้วกด Ctrl ไว้นะครับ เพื่อความสะดวกนะครับให้ทำตามที่ผมบอกนะครับจากนั้นได้ไปเรียบร้อยกด Apply แล้วก็กดโอเคเลย นะครับเมื่อคลิก Apply แล้วกดคลิกโอเคแล้วก็จะเกิดมาหน้านี้ใหม่ เข้าไปที่ Connection ครับตรงนี้ จากนั้นเข้าไปที่ Connect เนี่ยเมื่อเข้าไปที่ Connect แล้ว Server Address ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นบ้านเห็ด นะ ให้เปลี่ยนเป็นบ้านเห็ดนะครับ dot นะฮะ IP แล้วก็ ts3.com นะครับอย่าลืมนะครับ ให้ใช้คำว่าบ้านเห็ด .ip ts3 เนี่ย .com ts3 เนี่ยย่อมาจาก Team Speak 3 นะครับ IP เนี่ยก็คือเป็นโค้ดของมันนะ IP โค้ดนะฮะเพราะนั้นจำไว้นะฮะบ้านเห็ด BANHED บ้านเห็ด .ip แล้วก็ ts3.com นะครับตรงนี้ server password ไม่มีครับไม่มีฮะ connect เลยครับ โอเคนะครับพอท่านเข้ามาถึงตัว ตรงนี้แล้วนะครับ เมื่อท่านเข้ามาตรงนี้แล้วท่านก็จะเจอศูนย์เรียนรู้บ้านเห็ดนะฮะหรือบ้านเห็ด HO นะครับก็คือสำนักงานใหญ่ Head Office นะครับ ท่านจะเข้ามาอยู่ในจุดที่รวมพลก่อนนะครับในจุดที่รวมพลตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าท่านเจอ ตัวของท่านเองนะครับเนี่ยตัวผมเองคือตัวตรงนี้นะฮะ ตัวของเราเนี่ยถ้าเป็นสีน้ำเงินกลมๆแล้วแสดงว่า ตัวเราเนี่ยเราพร้อม ที่จะคุยนะฮะตอนนี้สมมติเราจะคุยกับบ้านเห็ด644เนี่ยเราก็สามารถจะคุยกับบ้านเห็ด644ได้ นะครับ นะฮะจากนั้นเสร็จแล้วก็ถ้าเราจะคุยนะครับเราจะคุยด้วยนะครับให้กด ตามที่ผมบอกแล้วว่า ให้กด Ctrl นะเนี่ยตอนนี้เสียงของคุณได้ยินออกมาแล้วเห็นไหมฮะถ้าเรากด Ctrl เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเสียงออกมาพอเราปล่อย Ctrl นะเสียงก็ดับไปนะครับให้เป็นอย่างนี้ครับ นะเวลาพวกเราเข้ามาให้ทำกันอย่างนี้นะครับส่วนทางด้านล่างนะครับทางด้านล่างบางทีเนี่ยท่าน อาจจะคุยกันมีหลายๆคนเข้ามาตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับเข้ามาหลายๆคนแต่ท่านอยากจะแอบกระซิบคุยกับบ้านเห็ด644กันเองนะฮะก็คลิกที่ตัวเขาครับคลิกที่ตัวเขา นะฮะ เมื่อคลิกที่ตัวเขาแล้ว double click ที่ตัวเขานะฮะ นะด้านล่างตรงนี้ก็จะมีบ้านเห็ด644โผล่มานะครับพอ644มาเสร็จปุ๊บท่านอาจจะเขียนกระซิบว่าสวัสดี นะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนะฮะ แล้วก็ enter นะฮะ นะฮะตอนนี้เนี่ยไอตัวคำว่าสวัสดีเนี่ยตรงนี้ก็จะไปที่บ้านเห็ด644ซึ่งบ้านเห็ด644ก็จะเป็นคนที่ รู้เราคนเดียวนะครับรู้คนเดียวว่าตอนนี้ คุณพิมพ์มา2คนเนี่ยแต่ถ้า คุณไม่คลิกใครนะครับคลิกมาที่จุดรวมพล นะฮะแล้วคุณก็ เห็นไหมด้านล่างนี้เป็นจุดรวมพลนะคุณคลิกมาที่จุดรวมพลแล้วคุณคิดว่าสวัสดี นะ ตรงนี้นะแล้ว enter นะครับ ตรงนี้เนี่ย นะทุกคนที่อยู่ในจุดรวมพลนี้ทั้งหมดก็จะเห็นคุณทักทายนะครับ หรือถ้าคุณ กด ไมโครโฟนนะครับคุณกดไมโครโฟนคุยเนี่ยอย่างนี้ตอนนี้ผมกำลังคุยอยู่เนี่ยเพราะถ้าผมคุยอย่างนี้นะครับ บ้านเห็ด644ก็จะหรือทุกคนที่อยู่ในจุดรวมพลตรงนี้ทุกคนเนี่ยก็จะ ได้ยินเสียงของคุณทั้งหมดนะครับในกรณีที่คุณอยากจะคุยกัน2คนนะอยาก644คุยกัน2คนนะครับผมเปิดห้องว่างๆไว้แล้วเนี่ย3ห้องห้องไหนที่มีกุญแจนั้นเป็นห้องที่ผมล็อกไว้นะครับคุณไม่สามารถจะเข้าไปยุ่งย่ามได้ผมไว้ใช้สอนหนังสือแล้วใช้ประชุมนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเข้าห้องร่วมเหล่านี้แล้วผมจะให้ password พวกคุณถึงจะเข้ามาได้นะครับ แต่สมมติว่าพวกคุณอยากจะคุยกัน2คนนะฮะคุณก็ใช้วิธีการกระโดดนะฮะเข้ามา double click ที่ห้อง ตรงนี้มานะฮะพอเรา double click มาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวของคุณก็จะกระโดดเข้ามาตรงนี้ได้เอง นะครับจะกระโดดมาคุณจะอยู่ห้องไหนคุณก็ double click มาจากนั้นคุณก็ชวน644มา644ก็จะมาที่ห้อง01นะฮะแล้ว double click 01ก็มาเจอกัน2คนนะฮะนะถ้ามาเจอกัน2คนอย่างนี้ได้ก็คุณก็สามารถจะคุยกันเองได้นะครับ นะในกรณีที่คุณอยากจะนะจำไว้ฮะว่าถ้าคุณอยากจะกระโดดไปห้องไหนคุณก็ไป double click ตรงหน้าห้องตรงนั้นตัวคุณก็สามารถจะกระโดดไปกระโดดมาได้อย่างนี้ฮะ เนี่ยอย่างนี้กระโดดไปกระโดดมาได้แต่แล้วมันสามารถจะกระโดดไปที่ห้องที่มีตัว กุญแจได้นะครับเนี่ยกระโดดไปตรงนี้ไม่ได้นะครับจะกระโดดไปตรงนี้แล้วจะต้องใส่ password ซึ่ง password นั้นจะขอได้จากตัวผมเองนะครับถึงจะเข้าได้นะครับ โอเคไหมครับ นะฮะง่ายๆอย่างนี้นะครับง่ายๆอย่างนี้ก็หวังว่าพวกเราคงจะเข้ามาตรงนี้ได้สวัสดีครับ